ราชธานี
จังหวัดอุบลราชธานีจัดสัมมนาเผยแพร่ความรู้ด้านพลังงานสะอาดเตรียมพร้อมสู่ Energy Transition
ผู้ร่วมจัดงาน สัมมนาเผยแพร่ ความรู้ความเข้าใจครับ เพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านพลังงาน
วันที่ 3 ตุลาคม
ให้กับกลุ่มเป้าหมายทุกภาคส่วน
2568เวลา 9 นาฬิกา
ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนภาครัฐความสนใจอย่างรวดเร็ว
ณห้องทับทิมสยามชั้น 5 โรงแรมสุนีแกรนด์โฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์
และมีแนวโน้มไปสู่การใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นในประเด็นต่างๆดังนี้ครับ
จังหวัดอุบลราชธานี ร้อยตรีสรมงคล มงคลสิริ
1. โครงสร้าง
รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี
มีที่มาของการเกิดมาอย่างไรและมี
เป็นประธานเปิดการสัมมนาเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจ
ปัจจัยเรื่องการผลิตไฟฟ้าและพลังงานสะอาด
ด้านพลังงานสะอาดภายใต้โครงการสร้างเครือข่ายความรู้พลังงาน
เข้ามาเกี่ยวข้องหน้าที่รองรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆโดยเฉพาะ
เตรียมพร้อมสู่ Energy Transition
การเตรียมระบบโครงข่าย ทางธุรกิจด้านพลังงานในรูปแบบต่างๆที่จะมีการซื้อขายพลังงาน
จัดโดยสถาบันพลังงานเพื่ออุตสาหกรรม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้รับการสนับสนุนจาก
ให้
กองทุนพัฒนาไฟฟ้า
Climate Change ซึ่งหรือกลไกที่เกี่ยวข้องกับสภาวะโลกร้อน
สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
ที่เริ่มมีผลบังคับใช้เช่นมาตรการปรับ
นายสิทธิกุลเทียมประเสริฐประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า
คาร์บอน ปลอดให้ปรับตัวโลกนี้
ปัจจุบันประเทศไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายด้านพลังงานหลายด้าน
ผ่านแต่ภาวะต้นทุนที่สูงขึ้นจากมาตรการต่างๆและสิ่งแวดล้อมและ
ทั้งแหล่งพลังงานภายในประเทศที่มีจำกัด ความผันผวนของราคาพลังงานโลก มาตรการด้านสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศ และความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจจากปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งล้วนส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางพลังงาน และการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ กองทุนพัฒนาไฟฟ้า กกพ.จึงสนับสนุนให้สถาบันพลังงานเพื่ออุตสาหกรรม ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดใน 18 กลุ่มจังหวัด จัดทำโครงการดังกล่าวเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านพลังงานสะอาดแก่ทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน ประชาชน นักวิชาการและสื่อมวลชน พร้อมทั้งเปิดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน การสัมมนาครอบคลุมประเด็นสำคัญอาทิ โครงสร้างกิจการไฟฟ้าและที่มาของโครงสร้างค่าไฟฟ้า ทิศทางการปรับตัวของค่าไฟฟ้า เมื่อมีการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดมากขึ้น การพัฒนาเทคโนโลยีและระบบโครงข่ายไฟฟ้าให้มีความยืดหยุ่น โอกาสทางธุรกิจด้านพลังงานรูปแบบใหม่ ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และมาตรการสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศ เช่น CBAM ของสหภาพยุโรป โครงการนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างความรู้ความเข้าใจ
ราชธานี
ด้านพลังงานสะอาด
ผู้ร่วมจัดงาน
และการเตรียมพร้อมของประเทศไทย
สัมมนาเผยแพร่
ในการก้าวสู่สังคมพลังงานคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืน
ความรู้ความเข้าใจและ เพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านพลังงานให้กับกลุ่มเป้าหมายทุกภาคส่วน